สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน ไปทำงานด้วยกัน วันนี้เป็นวันแรกของหิมะตก วันที่ 5 ธันวา วันนี้พาเดินออกนอกเส้นทางนิดนึง ให้ดูความขาวโพลนไปทั้งเมือง ยังเล็กน้อยอยู่เลยค่ะ ไม่เยอะ ไม่หนาวเท่าไหร่ แค่-1ไม่ถือว่าหนาว นี่ค่ะต้นไม้เริ่มมีสีขาว เริ่มมีหิมะเกาะพื้น อันนี้ก็คือนี่แหละ ถ้ามันตกทั้งเมืองแล้วมันตกแล้วมันไม่มีใครเดินย่ำหรือไม่มีรถเหยียบย่ำมันก็จะขาวสะอาดไปทั้งเมืองแต่ว่าถ้ามีคนเดินมันก็จะเละๆอย่างนี้ค่ะเหมือนขี้โคลน <laughs> เฮ้อเฮ้อเฮ้อเริ่มตู้เย็นทั้งประเทศ <laughs> หรือทั้งโซนยุโรปก็ไม่แน่ใจ <laughs> น่าจะประมาณนั้น เกิดตู้เย็นอาการตู้เย็นเกิดขึ้นแล้วค่ะ เมื่อสมัยครั้งแรกเลยที่มาทำงานที่ฮังการีเห็นหิมะตกขาวโพลนอย่างนี้ก็เลยคุยกับเจ้านายบอกว่าโอ้โหที่บ้านฉันไม่มีนะเนี่ยที่นี่คือตู้เย็นของประเทศฮังการีเลยเจ้านายเขาขำโอเควันนี้วันอาทิตย์ก็เลยจะเงียบเหงานิดนึงก็ไม่ค่อยมีรถลาวิ่งเดี๋ยวเดินไปทางนี้ดีกว่าจะได้เห็นหิมะเกาะรถเขาขาวๆเดินเข้าซอยยังตกเล็กน้อยเข้าลูกตาด้วยแฮะ วันนี้ปกติเป็นวันอาทิตย์ต้นเดือนจะมีตลาดนัดแต่วันนี้ไม่รู้มีหรือเปล่าไม่น่าจะมีเพราะว่าหิมะขาวโพลนขนาดนี้แต่ก็เป็นตลาดนัดมือสองแต่ก็ไม่แน่อาจจะมีบางร้านเขาออกมาเพราะว่าที่เขามีร่มกลางทุกคนต้องทำมาหาเลี้ยงชีพไม่ว่าจะอยู่สถานการณ์ไหนทุกคนก็ต้องทำงานเพราะว่าณปัจจุบันเงินก็สำคัญแต่ไม่ได้สำคัญที่สุดสำคัญการใช้ชีวิตมันต้องจับจ่ายใช้สอยเห็นไหมคะเห็นไหมคะรถ <laughs> ขาวโพลน <laughs> นี่ค่ะรถ <laughs> ขาวจริงๆเมืองเป็นสีขาว ก็ยังตกอยู่ปล่อยๆนิดๆ เป็นเม็ดที่เล็กมากและมองไม่ค่อยจะเห็น <coughs> แต่ถ้ารอให้หิมะตก เยอะๆ หนาๆ จะไปปั้น Snow White Snow White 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 ขาว Snow Snow ก็คือหิมะ White ก็คือขาว Snow White หิมะสีขาว ไปปั้นสาวๆต้องหาโซนดีๆ ต้องดูให้หิมะเยอะๆก่อน ตอนนี้ยังปั้นไม่ได้ค่ะ มันยังไม่มาก เพิ่ง3 นาที เพิ่ง4 นาทีเอง เดี๋ยวเดินอ้อมก่อน ให้ได้ สักกี่นาที คลิปมันสั้นไปหน่อย เดี๋ยวให้ดู หันไปอีกทางนะคะ ผู้คนที่นี่ก็ จะต้องใช้ชีวิตอยู่กันแบบนี้ค่ะ ขาวไปทั้งเมือง ขาวสวย แต่หนาว มันก็จะเละประมาณนี้ค่ะ เป็นขี้โคลนเลยถนน เดี๋ยวเขาก็จะมีเกลือ กันละลายหิมะเมื่อวานตามทางเดิน เพราะว่า ถ้าไม่หว่านให้มันละลาย คนเดินเหยียบมากติดแน่นมันก็จะลื่นกลายเป็นก้อนน้ำแข็ง ถนนก็เหมือนกัน เขาต้องมีเกลือมา หว่าน อันนี้ก็น่าจะหว่านเกลือแล้ว แต่ว่าน่าจะเป็นที่ถนนเป็นรถ จะมีรถคันใหญ่ๆมาพ่น แต่ถ้ามันตกจริงๆ ตกหนักๆที่เคยเห็นมาเขาก็จะมีรถมาปาดดันหิมะออก ไม่งั้นรถวิ่งไม่ได้ รถก็จะติดอยู่กลางถนน แล้วก็จะเกิดอุบัติเหตุเยอะมาก พอถนนมันลื่น วันนี้ก็จะเงียบเหงานิดนึง เพราะเป็นวันอาทิตย์ ผู้คนก็จะนอน พักผ่อนกันอยู่ในบ้าน อ๋อ ตรงนี้ไม่ลบ ถึงว่าไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ ไม่ค่อยเย็นมือเท่าไหร่ เมื่อวานเย็นมือมาก วันนี้แค่0 องศา ไม่หนัก ถือว่าไม่หนัก ถือว่าไม่หนาว ไม่ถึงขนาดปวดมือ เห็นไหมคะ ชัดๆ 0 องศา เวลา 7:36 นาที ตามนี้ค่ะ นี่ก็จะมองพื้นขาวไปหมด ถ้าดูบนถนนมันก็จะไม่สวย แต่ถ้าดูบนพื้นที่มันมีแต่สีขาวโดยที่ไม่มีคนย่ำก็จะสวย ให้ดูสักพักหนึ่ง นี่คือชีวิตต่างแดน ใครจะรู้ว่าคนเด็กบ้านนอกคอกนา เกิดเมืองร้อน เกิดในป่าในเขา จะได้มาถึงเมืองนอกเมืองนา พี่น้องทุกคนอยู่เมืองไทยหมด มีตัวเองได้เดินทางมาถึงต่างประเทศ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่พิมพ์พจีอบรมทรัพย์ และเป็นทั้งครูเป็นทั้งเพื่อน ช่วยผลักดันให้วิชาชีพ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อ ที่ท่านเปลี่ยนชื่อให้ สมัยก่อนอีกชื่อหนึ่ง ท่านดูดวงให้แล้วท่านบอกว่า เฮ้ย ชื่อนี้ได้แค่ล้างถ้วยล้างชามนะเว้ย ทำงานอะไรอยู่วะ บอกล้างจานที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะหลวงพ่อ คนทุกคนที่อยู่ข้างๆก็หัวเราะหมด ท่านบอกเปลี่ยนชื่อใหม่ จะได้ไปเมืองนอกเว้ย ชื่อนี้มันได้แค่ล้างถ้วยล้างจานหรือรับซักรีดเสื้อผ้า ไปไปไป ลูกหลานต้องใช้เงินเยอะ ท่านบอกอย่างนี้เลย เมื่อท่านเปลี่ยนชื่อให้ ก็โอเค ยอมรับชีวิตที่มันพลิกผัน ที่เคยอยู่กับครอบครัวแบบอบอุ่น เมื่อมีเงินมันก็ สามีก็กลายพันธุ์ <coughs> กลายเป็นป๋า <laughs> จากที่จนๆก็กินกัดก้อนเกลือกินก็มีความสุข ชีวิตเยอะแยะมากมาย อยากจะเล่าเอาเป็นประสบการณ์ แต่ไม่รู้ว่าใครจะอยากฟังไหม ถึงหน้าที่ทำงานแล้วค่ะ โอเค คลิปนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ จบด้วยกวางหิมะสีขาวสวยๆ แค่อันนี้อีกหน่อยนึง ดูหน้าตากวาง น่ารัก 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 สวยงามค่ะ นี่เลยค่ะ จบด้วยกวางสีขาวแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปุนปุน